สิบ อันดับเพลงดังที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากคลื่น เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย
สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง แน่นอนว่าทุกๆปีจะมีเพลงลูกทุ่งปล่อยออกมาให้ เอฟ ซี ได้ฟังเยอะมากๆค่ะ ล้วนมีคุณภาพโดนใจคนฟัง ยอดวิวพุ่งมากน้อยแล้วแต่สไตล์และแนวเพลง แต่ข่าวลูกทุ่งขอโฟกัสไปที่ชาร์ตเพลง สิบ อันดับเพลงดังทั้งปีจากคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ที่ได้จัดที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีใครบ้างไปดูกันเลย เพลงดังข้ามปีได้แก่
น้องสิหอมก็ได้
เรวตะฮักนะลีลาวดี เบียร์พร้อมพงษ์เวียงนฤมล เป็นเพลงคู่ลูกทุ่งที่ลงตัวสุดๆในรอบหลายปี เพลงนี้ติดชาร์ตที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยยาวนานข้ามปี ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ และไม่เท่านั้นยังอยู่ในอันดับที่หนึ่ง ต่อเนื่องยาวนานถึง สิบเอ็ด สัปดาห์ เพลงฮิตติดชาร์ตยาวนานที่สุดได้แก่ ห้ามตั๋ว มินตราอินทิรา featuring ออร์แกนิก ติดชาร์ตยาวนานถึง สิบแปด สัปดาห์ต่อเนื่องตั้งแต่ เก้า มกราคมถึง แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และร่างกายต้องการแฟน อิดอิสรพงษ์ มิวออนพัสยา ติดชาร์ตยาวนานถึง สิบแปด สัปดาห์ต่อเนื่องเช่นกัน ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เพลงที่ติดชาร์ตอันดับหนึ่งต่อเนื่องยาวนานที่สุดได้แก่ รักควรมีสองคน พรจันทพร เนยพัสวรรณ เพลงที่มาได้ถูกที่ถูกเวลากับกระแสข่าวความสัมพันธ์ระหว่างครูเพลงกับนักร้องสาวจริงๆ โดนทั้งน้ำเสียงทำนองและเนื้อหา ส่งให้ติดชาร์ตอันดับหนึ่งต่อเนื่องยาวนานถึง เจ็ด สัปดาห์ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ศิลปินหน้าใหม่มาแรงแห่งปีได้แก่ น้ำแข็งทิพวรรณ ปฏิเสธไม่ได้ว่าอินดี้คนนี้คือม้ามืดจริงๆค่ะ ครบเครื่องทั้งแต่งเพลงร้องเพลง และขึ้นแท่นเป็นนางเอก เอ็ม วี เข้าวงการยังไม่ถึงหนึ่งปีเธอมีเพลงติดชาร์ต เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยถึง สอง เพลงด้วยกัน คือเพลงกูเป็นมาเบิดแล้ว และอัศวินน้ำตาค่ะ เพลงเกาะกระแสที่สุดแห่งปีได้แก่
ต้องรอดต้องรอ
ต้องรอดเพื่อไปกอดเธอตัสชนะชัยเป็นเพลงที่มาถูกจังหวะเวลาและเข้ากับสถานการณ์โควิด
บอกกับคนคิดฮอดใน ใจ ถึงแม้
สิบเก้า ได้อย่างลงตัวสุดๆทั้งเนื้อร้องทำนองและน้ำเสียงของตัส
ถูกปิดล้อมด้วยความ
ถ่ายทอดอารมณ์ได้กินใจตั้งแต่คำแรกเลยทีเดียวค่ะ
ย้อนมาเถื่อนี้โควิดโจมตี
เพลงสร้างพลังใจแห่งปีได้แก่
บ่อยากสิเอา
แรงก้อนสุดท้ายมนแคนแก่นคูน
กระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนา
เพลงคุณภาพขับแก้วที่งดงาม มีพลังในการสร้างกำลังใจทั้งดนตรีทำนองและเนื้อหาลงตัวสุดๆน้ำเสียงของมนแคนแทบไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันเลยทีเดียว
กลับบ้านในวันที่มีแรงฟันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลงให้มันตรงกับที่เราทำได้
เพลงลูกทุ่งหมอลำแห่งปีได้แก่
ยังฮักเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมบ่นอแฟนจ้า
ฝันว่าได้เป็นพระเอกตรีชัยณรงค์
ยังฮักบักลาตรีชัยนรงค์คือเก่าบ่
เพลงสไตล์หมอลำเพลงแรกของตรีชัยณรงค์ที่โชว์ความสามารถให้แฟนๆได้ฟัง
ออกมาลำวันนี้รับบทพระเอกคนเด้อแม่พอ
ผลออกมาก็คือแฟนๆฟังแล้วทึ่งขนลุก
ใส่ชุดเพชรเลื่อมเลยน้องคือแน่บ่หรือบ่เป็นตา
คำร้องทำนองโดยครูสลาคุณวุฒิการันตีทุกตัวอักษรค่ะ
ขอบคุณนะ ที่ยังมารอหน้าเวที
เพลงคู่สุดฮิตได้แก่
คิดถึงรู้ไหม
คิดฮอดรู้ไหมคิวสราวุธเจี๊ยบนิสา เพลงลูกทุ่งอินดี้ที่ถ่ายทอดโดยหนุ่มสาวสองวัฒนธรรมอีสานกับใต้ได้อย่างลงตัว ทั้งคิวและเจี๊ยบ นอกจากจะร้องแล้วยังช่วยกันแต่งตามท่อนที่ตัวเองร้องเป็นภาษาถิ่นของตัวเองอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับคิวสราวุธจากค่ายเพลงร้อยหลายมิวสิกนะครับเจ้าของผลงานเพลง คิดฮอดโรไมนะครับคิวก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่เพลงคิดฮอดโรไมนะครับติดเป็นเพลงคู่ฮิตแห่งปีนะครับจาก เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะครับคิวก็ขอขอบคุณนะครับแฟนเพลงที่ให้การตอบรับเพลงคิดฮอดโรไมเป็นอย่างดีเลยนะครับรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับก็ฝากผลงานคิวฝากติดตามได้ทางช่องทางร้อยหลายมิวสิกนะครับขอบคุณครับ
เพลงมาแรงแห่งปีได้แก่ รักควรมีสองคน พรจันทพร เนยพัสวรรณ ถือเป็นเพลงที่กระแสแรงสุดๆ จนได้รับจัดอันดับในสองประเภทคือ ติดชาร์ตอันดับหนึ่งต่อเนื่องยาวนานที่สุด และเพลงมาแรงที่สุดแห่งปี ปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งพร เนย และครูนิกเซเลปี้ถึงกับถูกเชิญไปออกรายการโหนกระแส และมีคนมา cover ทำคลิปลงโซเชียลเยอะที่สุดในรอบปี ซึ่งหลังจากทางคลื่นนำเสนอเพลงใหม่ในช่วงรักไทยภูมิใจเสนอไป เพียงหนึ่งสัปดาห์เพลงนี้ก็กระโดดขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งทันทีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเนยพัสวรรณนะคะ เจ้าของผลงานเพลงรักควรมีสองคนนะคะ อยากบอกคำแรกเลยว่ารู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่มีคน หลายๆคนได้รู้จักเพลงเราได้ฟังเพลงเรา แล้วก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากที่มาถึงจุดนี้นะคะ จากเด็กที่ไม่เคยมีอะไรเลยนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วยนะคะ ที่มีคนหลายๆคนรู้จักเพลงเรา รู้จักค่ายพอดีม่วนเล็กๆของเรานะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ศิลปินสุดฮอตแห่งปีได้แก่
แฟนแฟนผมมนแคนขอบอกว่าวันนี้ขอออกไปทางลำซิ่งลำ
มนแคนแก่นคูน แทบไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรอีกแล้ว ทั้งน้ำเสียงลีลาภาพลักษณ์ รวมถึงเนื้อหาเพลงล้วนถูกดีไซน์ออกมาเพื่อมนแคน พูดง่ายๆ ร้องเพลงไหนดังเพลงนั้น จนได้รับการกล่าวขานว่ายิ่งกว่าคำว่าไพเราะ มนแคนมีเพลงดังติดในชาร์ตคลื่น เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยตลอดทั้งปีและขึ้นอันดับหนึ่งทุกเพลง เช่น
หอบใจโซโซ
วอนหลวงพ่อรวย แรงก้อนสุดท้าย
มาวัดตะโก
ผู้บ่าวรถแห่แหย่ลูกสาวเจ้าภาพ
กราบหลวงพ่อรวย
และล่าสุดกอดทิพย์ก็ติดชาร์ตไปตามคาดเช่นกันค่ะ
เบิ่งแต่ ผู้สาวอายผ่านจอมือถือ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย